สวัสดียามเช้าๆของประเทศสวีเดนค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแม่น้องก็ตื่นนอนมาแม่น้องก็ต้มไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แม่น้องก็กำลังจะหุงข้าวค่ะ วันนี้แม่น้องจะไปทำบุญที่วัดไทยนะคะ แม่น้องไปทำบุญที่วัดไทยแล้วก็ ก็เลยจะทำไข่ลูกเขยค่ะทำไข่ลูกเขยไปไอ ไปทำบุญนะคะ ตอนนี้แม่น้องก็หุงข้าวไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะมาปอกไข่กันค่ะ ตอนนี้แม่น้องก็จะปอกไข่ไว้ทำไข่ลูกเขยนะคะ เอ้า คุณหมอร้อนลูก อาบน้ำแต่งแต่งตัวนะลูก เตรียมตัวไปวัดนะคะ ไปส่งข้าวแม่วงนะคะ ไปทำบุญ น้องพอใจก็เพิ่งตื่นค่ะ ป๊าป๊าคงสงสัยนอนอ่านหนังสืออยู่นะคะ ป๊าป๊าก็เหนื่อยค่ะ เหนื่อยตามเมีย เมียเข้างาน ตีห้า ก็ตื่นตีสี่พร้อมเมียค่ะ เพื่อที่ว่าไปส่งนะคะ ดังนั้นพอเสาร์อาทิตย์มาก็จะเพลียเหนื่อยกันค่ะ วันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ไปทำบุญนะคะ ก็จะพากันนอนตื่นสายๆ แต่ด้วยวันนี้ค่ะป๊าป๊าก็ถามแม่น้องนะคะ ว่ามาม่า อาทิตย์นี้เธออยากไปทำบุญไหม แม่น้องก็เลยถามป๊าป๊านะคะ เธอโอเคไหมล่ะ ป๊าป๊าก็บอกว่าโอเค ดังนั้นแม่น้องก็เลยตอบตกลงว่าไปนะคะ เพราะว่าบางทีไปทำบุญนะคะเราก็ต้องรอความสมัครใจป๊าป๊าด้วยนะคะ บางทีแม่น้องก็กลัวป๊าป๊าเหนื่อย เพราะว่าวัดไทยจากจากเมืองที่แม่น้องอยู่อะค่ะ ขับรถไปก็ ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากที่เรากลับจากวัดไทยมาแล้วเราก็ถึงจะพักผ่อนค่ะ วันนี้ไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าทำความสะอาดบ้านซักผ้าหรือว่ารีดผ้าอะไรแม่น้องก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่วันธรรมดาแล้วแม่น้องก็ทำไว้ เพื่อที่ว่าเสาร์อาทิตย์จะเป็นวันรีแลกซ์ของเราจริงๆค่ะ โดยที่ไม่ต้องมาเหนื่อย จริงๆวันนี้แม่น้องก็มีเรียนภาษาตอน สิบเอ็ดโมง แม่น้องก็ส่งข้อความไปบอกคุณครูค่ะว่าวันนี้แม่น้อง ไม่มีเวลา เพราะว่าคุณครูอยู่ไทยค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเลื่อนไปเรียนตอนบ่ายเงี้ย มันก็คงจะดึกของเมืองไทยแล้วนะคะ บ่ายของสวีเดนอะไรเงี้ย ก็เกรงใจ ก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยว เดี๋ยวไว้เรียนพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวไว้เรียนวันอาทิตย์ เนี่ยแหละค่ะ ชีวิต กิจวัตรในแต่ละวันของครอบครัวแม่น้องนะคะ แม่น้องก็ลืมนับค่ะว่าวันนี้ทำไข่กี่ฟองก็ แผงหนึ่งไข่แผงหนึ่งแล้วก็ มี มีติดอยู่แผงเดิมอีกน่าจะประมาณสี่ฟองนะคะ น่าจะหลายฟองอยู่ ไข่ลูกเขยน้องพอใจชอบมากๆเลยค่ะ หลังจากปอกไข่เสร็จแล้วแม่น้องก็จะหั่นหัวหอมนะคะทำน้ำซอส แม่น้องก็จะทำสไตล์สูตรแม่น้องเนี่ยแหละค่ะ แต่ก็อร่อยอยู่นะคะ อร่อยปากเราแต่ไม่รู้ว่าปากคนอื่นจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากปอกเสร็จแล้วก็จะเช็ดให้มันสะเด็ดน้ำหน่อยนึงค่ะ เวลาเราลงน้ำมันมันก็จะได้แบบ ไม่กระเด็นใส่เรานะคะ น้ำมันจะได้ไม่กระเด็นเยอะ วันนี้นะคะ ไอ้ป๊าป๊าก็ดูพยากรณ์อากาศก็ ประมาณ สิบ สิบเอ็ดโมงนะคะ ก็จะมีแสงแดด ตอนนี้ก็จะมืดแบบนี้แล้วค่ะ เพราะว่ามีฝนตกนะคะ วันนี้แม่น้องก็หุงข้าวเป็นข้าวขาวค่ะ ไม่ใส่ ไม่ใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวกล้องนะคะ เพราะว่ากลัวบางทีเวลาเราเอาไปทำบุญ บางคนเขาไม่กินข้าวกล้องข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าครอบครัวแม่น้องอ่ะ ส่วนใหญ่เราจะกินข้าวผสมนะคะ ข้าว ข้าวขาวผสมกับข้าวกล้องกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ บางทีก็แกะง่าย บางทีก็แกะยากค่ะ เสียงป๊าป๊าสงสัยตื่นแล้วค่ะ เสียงป๊าป๊าตื่นมาแล้ว ป๊าป๊าก็กำลัง <laughs> จะกินอาหารเช้านะคะ ป๊าป๊าแฮะ
Jag kan ta där.
ยะ ป๊าป๊าตลกมากเลยค่ะ ตื่นมาจะไปเปิดไอ้เช้ามาจะไปเปิดไข่มาต้มกิน ไอ้
You have enough egg.
เบรค ฟาสต์นะคะ
You have enough egg or not?
Yes enough ป๊าป๊าดูคันทอเดน
Yeah,
ป๊าป๊าจะต้มกินใหม่ไหมน้องเลยว่าเธอจะไปต้มทำไมเนี่ยก็เอาอันนี้ป๊าป๊ากลัวว่าเออสงสัยคงจะเอาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะป๊าป๊าเขาก็เกรงใจนะคะ ไม่ขำป๊าป๊ามากเลยอะ
ขอกินได้ไหม
ได้ ไปอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าให้เรียบร้อยไป ข้าวสวยก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะแม่น้องก็ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่ลูกเขยนะคะ กับข้าวสวยหุงร้อนๆ หลังจากนั้นแม่น้องจะไปอาบน้ำแต่งตัวเตรียมไปทำบุญเลยค่ะ